คุณพ่อก็อายุมากแล้ว คุณแม่ก็มีโรคประจำตัวหลายอย่าง ลูกบางคนอยากให้คุณพ่อคุณแม่ฉีดวัคซีนโควิด แต่ลูกหลายคนก็ยังกลัวไม่กล้าให้ฉีด ก็เลยมาถามคุณหมอก่อน วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนี้ให้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ ในช่วงโควิด -19 ระบาดนี้ พวกเราก็จะมีความกลัว และก็ความกังวลอยู่ 2 เรื่องหลักๆครับ อันแรกก็คือกลัวเรื่องวัคซีนว่าฉีดไปแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า ส่วนอันที่ 2 ก็คือกลัวติดเชื้อโควิดครับ กลัวว่าฉีดวัคซีนแล้วจะตาย ถ้าจะบอกเฉยๆว่าจะกลัววัคซีนโควิดเลย เพื่อนๆก็คงทำใจยากนะครับ เพราะขนาดตัวผมเองในช่วงแรกก็ยังกลัวเลย เพราะวัคซีนโควิดเป็นของใหม่ งานวิจัยก็ยังมีออกมาไม่มากนัก ถึงตอนนี้วัคซีนโควิดก็ฉีดไปแล้วกว่า 2,000 ล้านโดสทั่วโลก คิดเป็นกว่า 1 ใน 4 ของประชากรโลกทั้งหมด 7,600 ล้านคน ข้อมูลประชากรโลกในปี 2562 นะครับ แต่การกระจายตัวของวัคซีน ส่วนใหญ่ก็ยังฉีดกันอยู่ในประเทศที่รายได้สูง ส่วนประเทศในกลุ่มรายได้ปานกลาง ถึงรายได้น้อย ก็ยังมีอัตราการได้รับวัคซีนค่อนข้างต่ำครับ สถิติในอเมริกา CDC รายงานว่ามีการฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมด 363 ล้านโดส มีผู้เสียชีวิตในช่วงหลังการฉีดวัคซีน 6,968 ราย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ 0.0019% นะครับ ก็ดูน้อยเนาะ แต่ในประเทศไทยข้อมูลจะเป็นยังไงบ้างนะ ในประเทศไทย สถิติจากกระทรวงสาธารณสุข พบว่าจนถึงเดือนมิถุนายน 64 มีคนฉีดวัคซีนทั้งหมด 7.9 ล้านโดส มีผู้เสียชีวิตในช่วงหลังการฉีดวัคซีน แอสตราและก็ซิโนแวค 20 ราย คิดเป็น 0.0025% ซึ่งก็ดูน้อยมากๆ ใกล้เคียงกับสถิติในอเมริกานะครับ กลัวการติดโรคโควิด -19 ความกลัวอย่างที่ 2 ก็คือกลัวติดเชื้อโควิด -19 ครับ การเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 มีมากน้อยแค่ไหน เมื่อเปรียบเทียบกับการเสียชีวิตหลังการฉีดวัคซีนโควิด ยกตัวอย่างข้อมูลในวันที่ 29 สิงหาคม 64 พบว่าการเสียชีวิตจากโรคโควิด คือ 264 คนต่อวันครับ อันนี้รายวันนะครับ ตะเกียการตายของโควิดทั้งปีแค่ 20 ราย อันนี้รายวัน 200 กว่าราย แล้วก็ตายสะสมเป็นหมื่นรายเลยครับ ทำไมตายจากโรคโควิดเป็นหมื่นๆราย เราไม่ค่อยกลัวกัน แต่เราไปกลัวการเสียชีวิตหลังการฉีดวัคซีน แค่หลัก 10-20 ราย อันเนี้ยผมว่าส่วนหนึ่งเกี่ยวกับการทำข่าวนะครับ เพราะข่าวหน้าหนึ่งลงว่าตายจากวัคซีนเป็นข่าวที่ขายได้ แต่ข่าวการติดเชื้อโควิด ตายกันวันละเป็นร้อย ตายสะสมเป็นหมื่นเนี่ย เป็นข่าวที่ไม่ค่อยมีคนน่าสนใจนะครับ ก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยโปรโมทข่าวแบบนี้ แล้วทำไมคนสูงอายุแบบคุณพ่อคุณแม่เรา น่าที่จะฉีดวัคซีนโควิดกันมากๆเลย กราฟิกอินโฟต่อไปนี้จะเป็นคำตอบครับ ภาพนี้เป็นข้อมูลผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโควิด ในช่วง 1-21 สิงหาคม 64 ครับ คือ 21 วันเนี่ย ตายรวมกันไป 2,417 ราย เมื่อนำมาแยกตามอายุ พบว่ากลุ่มที่อายุยิ่งมากยิ่งตายเยอะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปเนี่ย เริ่มชัดเจนเนาะ แล้วก็ 60 ก็มากขึ้น แล้วก็ 70 เนี่ยก็มากที่สุดเลยครับ และเมื่อดูในแต่ละกลุ่มอายุ ว่าฉีดวัคซีนกันมาแบบไหนบ้าง พบว่าถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยตายเยอะที่สุดครับ การแปลผลภาพนี้อาจจะเทียบลำบากสักหน่อย เพราะในไทยเนี่ยคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็ยังมีจำนวนมากกว่าคนที่ฉีด แต่ดูแนวโน้มแล้วก็ยังพบว่าฉีดวัคซีนเนี่ยดีกว่าไม่ฉีดวัคซีนแน่นอนครับ และเพื่อนๆสรุปได้ยังครับว่าเราควรกลัววัคซีนหรือกลัวติดเชื้อโควิดมากกว่ากัน จากข้อมูลข้างต้นที่ผมเล่าให้ฟัง เพื่อนๆน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ ว่าเราควรจะกลัวอะไรมากกว่ากัน
Okay.
สรุปว่าเราก็ควรกลัวทั้งสองอย่างนั่นแหละครับ แต่ถ้าต้องเลือก ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ผมเอง ผมคงเลือกให้ท่านฉีดวัคซีนโควิดครับ ส่วนเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนให้กับคุณพ่อคุณแม่ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมและปรึกษากันในครอบครัวนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ ก่อนจากกันไปช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ